ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นในหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทาง หุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ เก้า เดือนกันยายน หกห้า นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดสามนะคะ เจาะเม็ดเดียว สามเจ็ด นะคะ หุ้นรัสเซียรูดสามเจาะ สามเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำนะคะ วันที่ เก้า เดือนกันยายน หกห้า นะคะ เยอรมัน หุ้นเยอรมันคืนนี้แอดให้รูดหกนะคะ เจาะเม็ดเดียว หกสาม นะคะ หุ้นเยอรมันรูดหกเจาะ หกสาม นะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำนะคะ วันที่ เก้า เดือนกันยายน หกห้า นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้แอดให้ลูกเก้านะคะ เจาะเม็ดเดียว เก้าเจ็ด นะคะ หุ้นอังกฤษรูดเก้าเจาะ เก้าเจ็ด นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มีตังค์ใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ